มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา แจ้งข่าวพี่น้องชาวไร่ครับ ตรวจสอบเงินส่วนต่างประกันรายได้เกษตรกร รับสูงสุด 12,000 บาท สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เจอกันในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ 30 เมษายน 2564 กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า มื้อนี้ 30 แล้วนะครับ สิ้นเดือนแล้วนะครับ สำหรับเดือนเมษายน อีกบ่โดนนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ กับผมก็มีข้อมูลเนื้อหาข่าวของพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับโครงการประกันรายได้ของพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งมีการเคาะราคาแกนกลางอ้างอิงออกมางวดนี้เป็นงวดที่ 6 แล้ว พี่น้องจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างนะครับ ตันละจักบาท ติดตามข้อมูลข่าวไปพร้อมกัน ประกาศจากคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดแกนกลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เรื่องการกำหนดราคาแกนกลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคา ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี 2563/64 งวดที่ 6 ซึ่งคาดว่าจะเก็บเกี่ยวครับ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2564 มีรายละเอียดดังนี้ สำหรับราคาเป้าหมายนะครับ หรือว่าราคาที่ทางรัฐบาลได้ประกันไว้ก็คือ 2.50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแกนกลางอ้างอิงครับ คือราคาที่ทางรัฐบาลได้เคาะออกมาในงวดนี้ก็คือ 2.38 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ด้านหน้านะครับ พี่น้องเกษตรกรจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างก็คือนะครับ 0.12 บาทกิโลกรัมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นตันนะครับพี่น้องนะครับ สิได้ตันละ 120 บาทนะครับ ซึ่งครัวเรือนหนึ่งก็บ่เกิน 100 ตันนะครับพี่น้องครับ รับสูงสุดเลยหากพี่น้องมีมันสำปะหลังถึง 100 ตันนะครับ รับสูงสุดสำหรับเงินชดเชยงวดนี้ 12,000 บาทนะครับ ก็คือบ่เกิน 100 ตันต่อครัวเรือนนะครับพี่น้องครับ ซึ่งปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ย้อนหลัง 3 ปีครับ ก็คือปี 59/60 ปี 60/61 แล้วก็ปี 61/62 ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่า สสก. ครับ เท่ากับ 3,527 กิโลกรัมนะครับ ต่อไร่ นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับ ผลเฉลี่ยต่อไร่ที่ทางเพิ่นนะครับ ได้เฉลี่ยออกมา ทั้งนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องก็สามารถตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินจากทางธกสนะครับว่าโอนเงินหรือยังนะครับผ่านแอปพลิเคชันธกสเอโมบายตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ และมีข้อความแจ้งเตือนนะครับเงินเข้าออกผ่านบัญชีนะครับผ่าน Line Official BAC Family กรณีที่พี่น้องเป็นลูกค้าสมัครใช้บริการนะครับ จาก BAC Connect นี่เป็นข้อมูลนะครับข่าวสารจากกรมค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับที่เพิ่นได้แจ้งข้อมูลข่าวสารมานะครับสำหรับการเคาะราคาส่วนต่างประกันรายได้ของพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังงวดนี้เป็นงวดที่6นะครับจากในพี่น้องนะครับที่แจ้งมือเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่1ถึง30เมษายนนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่6ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับพี่น้องต้องแจ้ง ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้นำนะครับหากพี่น้องจะได้รับเงินประกันรายได้มันสำปะหลัง จะได้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะครับ ให้ได้รับการโอนเงินการเยียวยาจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องในคำว่าเมืองคลิปนี้แล้วที่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมผู้ทำคลิปนะเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ